แม่สวัสดีกันด้วยนะฮะว่าวันหนึ่งวันนี้มาอยู่กับเกม Attack on Titan นะฮะแบบ รูปแบบอะไรวะ สาม ดี นะฮะคือวันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะเนื่องจากว่า Happy New Year เกือบอีกแล้วนะไม่ใช่นะฮะก็ Merry Christmas กันทุกคนนะฮะมาวันนี้ก็เป็นคลิปของ Merry Christmas นะฮะอุตส่าห์โหลดมาเล่นเลยเนี่ยนะฮะก็ รีไว้ อ่า and already Titan Alien ผมนี่ครับ ซาซ่ามีไหมอ่าซาซ่าแล้วกันนะฮะเอา อันไหนดีฮะดาวแล้วกัน ดาวใหม่ สตาร์ทแม่งเลยเอ๊ะเดี๋ยวเลิกด่ากันนะฮะ อ่าโอเคด่านนี้กันนะฮะ ซิตี้อ้าว มันควยดิแก เอ้า แก้ไขไปเนี่ย อ่ามาแล้วครับโอ้โหไปแก้ไขเพราะเป็นที่เกมนะผมเลยลบลบเกมนั้นทิ้งลบเกมแล้วโหลดใหม่มาเลยเนี่ยโอเคนะ Attack on Titan มาแล้วกูเล่นไม่เก่งว่ะ โอ้ยกระตุกสัสๆนะฮะ อึดอึดอื้อหือกระตุกมากเลยฮะเวลาแคสเนี่ย ไปดิ เออดีมาก อืมมา เอ้ยปีนบุกขึ้นมากันว่ะนะฮะ ก็ Merry Christmas กันนะฮะก็ มา กระตุกสัตว์เลยเห็นไหมฮะอืมขอตั้งค่าแล้วแป๊บหนึ่งอืม อะไรอ่ะกูไม่รู้นะ อืมตั้งไงอ่ะ ก็ โคตรกระตุกเลยนะ นะจุดจุดนี้เลยโอเคครับ มันก็กระตุกอยู่ดีไอ้เหี้ยอะไรอะไรอันนี้กันกัน อ่าแต่มันก็ยังยังดีกว่านะฮะไปปรับมาเมื่อกี้ มาไอ้ไททันไททันตัวน้อย เสร็จกูแหละเย้ อีกหน่อยเออ เออเอาทันดิเออ โอเค อ่าเกือบแล้ว เอาลงใหม่ อ่าเคเค โอ้โห กระตุกชุดๆจะ นี่มาเติมเลย อยู่ไหนกูไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลยท่านนะมาโอ้ มีแรงงานพลังอย่างแถวๆนี้น่าจะมีไหมอ่าไม่มี โอ้โห ไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยเหรอ มาเถอะ โอ้ยกูเห็นมันนอนตรงนู้น ไม่นึงเห็นนอนตรงนู้น อึดอืม โอเค เอ้ยลื่นแล้วมานี่เลย เฮ้ย เออ เออโจอุ้ยเกือบเกือบ โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยค่ะ เร็วเร็วเร็วหันหันหลังหันหลังหันหลังเลย โอ้ ง่าย เอาตรงกลางหัวเลยกันมาฮึด อึดกูหลบได้ไปเร็ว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 มันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ย ขึ้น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 ครับขึ้นขึ้นนะครับโอ้ หันหลัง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  อืมอย่าแดกกูเลย โอเค ฮึด โอเค เหี้ยแล้วเราวิ่งแล้วโอ้ยโอ้เกือบแล้วนะ โอเคเนี่ยนะฮะณจุดจุดนี้ หัวมันเนี่ยผมชอบหัวมันนะมันกินมันกินในเนี่ยมันกินขนมปังแล้วมัน มันไอเนี่ยมันกินมันกินหัวมันใช่ป่ะหรือกินขนมปังวะ อึด เออแล้ว กินนี่กันแล้วเอาเลยเอ้ย no อ่ะ โอ้ยปิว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 ไม่ทันโอ้โหปิวมากเลยนะพี่ ปิวมาไกลปิวมาไกลเลย ถึงกับ ถึงกับแบบว่าเริ่มใหม่เลยเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเรา เราไปเอ้ยเดี๋ยวนึงไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเติมแก๊สกันแล้วกันนะฮะ ชืบเติมเย้เอาไปลุย เอาติด อยู่ไหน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  มานี่เลยมานี่ อืม เป็นคลิปพิเศษนะคือคลิป คลิป Merry Christmas นะฮะ มาครับ Attack on Titan นะเอ้ย No มานี่ เป็นอะไรกัน ตาหายบอดยังเนี่ยพี่ ตาหายบอดกัน อุ้ย เฮ้ยมาแล้ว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 โอ้โห มีใครทำวิปริตปะวะวิ่งเนี่ย หันหลังดิหันหลัง Hey yo you guys you guys โอเค โอ้โห ผมนี่ ผมนี่ชินเลยเนี่ยเอ็นเออ spacebar นี่ผมกดแบบว่า ยึกยักยึกยักเลย เฮ้ยไง ไททันกี่เมตรเนี่ย ต้องหลังคอแล้ว โอ้ย no เฮ้ยตรงปาก no ปึ๊บ โอ้ หันหลังดิครับหันหลังดิกลัวอะไร ไอ้นี่ก่อนนะแล้วก็ อุ้ยจะอ้อมหลังหน่อย ติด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 ตรงมือ โอ้ ไอสัตว์เริ่มไม่เป็นไรเว้ยนี่มันเซฮอดีไม่นี่นั่นนะ มาเร็ว โอ้ย you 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 Thailand speak English no อ้าว กูเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เออ เราจะมาฆ่าไททันกันวันนี้ นะฮะคริสต์มาสนะฮะวันนี้ วันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมอืมวันนี้ ยี่สิบห้า เราก็มาฆ่าไททันตั้งห้าตัวแล้วกันนะฮะ ห้าตัวแล้วค่อยจบคลิปอะไรประมาณนั้นหรือรอพ่อแม่ผมมาแล้วผมก็จบคลิปเลย เอ้ยน้องเอ้ยอย่าเพิ่งหันมา อย่าเพิ่งหันมาอย่าเพิ่งหันมาตายดีก่อนอ่านหนึ่งตัวไปแล้วนะฮะห้าตัวนี่เราเราเลิกกันเลยนะฮะ นะฮะ เราเลิกกันเลย อืมเอ้ยเจ้าแอบแอบ มึงได้ยินกูแล้วใช่ไหมฮะ เนี่ย อืด เอ้ย อืมเราฆ่าไปได้สองแล้วนะฮะคือครั้งแรกกับครั้งนี้นะฮะ มา ราคาไปได้สองแล้ว <laughs> ไม่นับรวมตานะนี่ตาที่สาม โอเค ก็ อีบเดเซฮารีไม่นั่นนะ ไม่ได้เล่นนานนะเกมนี้หลังจากที่ผมติดไททันงมงายเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะเมื่อก่อนเนี่ย เอ้ย มันยังไม่เยี่ยมมากอุ้ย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 ไททันอีปลิตมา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 กูได้ยินเสียงมันมาจากด้านหลัง ใช่หรือเปล่าวะ มึงกูได้ยินเสียงกูกูได้ยินเสียงมึงมาจากด้านหลังอ่ะ เดี๋ยว นึง นึงนะกูได้ยินเสียงมาจากด้านหลัง อ่าใช่ด้วยตัวเล็กด้วยนะเฮ้ยเฮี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 ย อุ้ย เฮีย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  กูแดกก่อนแล้วนมปังกูไปก่อนแล้วเบ้ กูคึกคักเลยเนี่ย โอ้ ไหนวะ อีวิปริตไหน เฮ้ยเจ้ามาแล้วมาลุย อ๋อ บิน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 ฉันจะบินบินไปบินไปบินไปเร็วเร็วเร็วเจ็บปะดิเจ็บปะดิเจ็บอะดิเจ็บปะดิเจ็บอุ้ยมาเร็ว ฟัน อ๋อ อ่าสามตัวใช่ไหมโอเคสามตัวแล้ว สามตัวแล้วสามตัวแล้ว ตัวที่สี่อยู่นี่ เออโดนต่อยหน้าเลย มามาคนดีมามาคนดีมาช่วยดูแลหัวใจ ไม่รู้ว่าใครนอใครจะมาทำให้รักเรามาหักอกกันโอ้ยโอ้ยเย่เย่เย่ตกตกโอ้ยบิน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 โอ้ โอ้ โอ้ยเราไปแถวๆข้างหน้าดีกว่านะข้างหน้าจะมีให้ค่าเยอะ อันนี้ก็น่าจะมีนะ อันไหนอุ้ยสับแน่สับแน่ ยังยังพี่ยัง มันมันรู้ยังวะเราไปด้านนู้นด้วยนะ เฮ้ยอยู่ โอเค โอเค ซาซ่า อ่าโอเคขอบคุณครับพอดีเลยไปเลยพี่ไอ้ไม่ได้ที่จะมาเลย เออ ฟันแม่งฟันแม่งฟันแม่งฟันดิอีเออ สภาพศพนี้เราก็จะมาฆ่าอีกสองตัวที่เหลือ กูได้ยินเสียงไททันวิปริตแถวนี้ว่ะ ไม่ช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เย้เย้ โอเค อือหือ โอเค เอาเอาเอาปีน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 เข้าไปเออดีมากนั่นแหละ เฮ้ยเจอ เจอเหยื่อรายล่าสุดนะฮะ คือมันหันหน้าให้เรา อ๋อใต้ตุดไม่ตุด ไม่เป็นไรไททันไททันไททันอย่า อย่า อย่าพึ่ง โอ้ อย่าพึ่งมันมาแล้วเรื่องมันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วโอ้ โอ้ นั่นนี่กันแล้วกัน ไงพี่ โอ้ หน้ายิ้มเบิกบานได้ข่าวมึงฆ่าเอเลนเอเลนอะเอ้ยไม่ใช่แม่เอเลนอะ แล้วเอเลนมันจะทวงคืน เดี๋ยวกูจะกลับบ้านเอ้ยกูจะแค้นนี้จบกูเข้ากูว่ากูกลับไปดู ไททันดีกว่า น่า คิดถึงมากเลยไม่ได้ดูมันเป็นปี เอ้ยมันมามันมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ยินเสียงโอ้ยขอบคุณครับ อยู่ไหน ลัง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 ให้ไวให้ไว อ้อม ตรงแขนมันเนี่ย มันไปแล้วอุ้ยกดไว้กดไว้สิไอ้รุด อือ อืออือเอาเอาดิ อือ อือ เอาดิคลิกเมาส์ยิกยิกอะ เอาดิ เฮ้ยอุ้ย what the fuck what the fuck what the fuck มา มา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 โอ้ โอ้มานี่มานี่มาอุ้ยวันนี้มาพี่มาไม่อุ้ยวันนี้วันนี้เป็นวันปีใหม่นะพี่ เฮ้ยจุก เฮ้ยเอ้ยหลังคอหลังคอหลังคอกดไม่ทัน การฆ่าแค่สองตัวมันมันยากลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เอายังไงก็ยังไงครับผมขอเปลี่ยนเป็นสี่ตัวแล้วกันนะ ซึ่ง เป็นยากลำบากไม่ไม่ไม่โอเค ฉันจะบินบินไปท้องนภาสุดสายตากันใจหัวใจ หือจุสี่ตัว โอเค โอ้ บินขึ้นก่อนบินขึ้นก่อนมันมาด้านหลังแล้วโอเคฮะ เดี๋ยวนะโอเค โอเคนะก็จบกับ part อ่าไม่ใช่ part สี่เป็นวัน CHRISTMAS โอ้ เป็นวัน CHRISTMAS นะฮะ อย่าคึกดีวะนะก็อย่าหาหาพื้นที่จบวันหนึ่ง โอเคก็ คลิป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  CHRISTMAS ก็ นะเป็นคลิปพิเศษจาก CHRISTMAS นะฮะอาจจะมี part หนึ่งก็จริงเป็นเป็นได้นะโอเคก็ไว้เจอก่อนกันต่ออาจจะเป็นปีใหม่นะฮะปีใหม่ ไว้ cast นะฮะแต่พรุ่งนี้อาจจะมี sub part นะฮะวันนี้เป็นวันที่ห้าเลยเป็นวัน CHRISTMAS จิมๆนะฮะก็พรุ่งนี้จะมี sub part The Stick of Truth ใน part ที่หกนั่นเองนะฮะก็ อย่าลืมติดตามติด อย่าลืมติดตามหรือกดไลค์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ วันนี้ก็ Merry Christmas กันทุกคนนะฮะ ก็ขอให้มีความสุขนะฮะ ขอให้มีซานต้ามาส่งของที่อยากได้สมปรารถนา ขอให้ได้ทุกอย่างปรารถนานะ สุขภาพแข็งลุยนะฮะ แข็งลุยคืออะไรวะ แล้วก็ ใช่ใช่เบลลิโอเคนะ ก็จบกับการไททันนะฮะ Attack on Titan เกมแบบว่าสามมิตินะ พี ซี นั่นเองนะ คือก็โหลดมาเล่นนะ ไม่รู้ว่าจะทำทำคลิปอะไรนะ ใน ในแบบว่า ในแบบว่าในเนื่องจากวันคริสต์มาสนะฮะ ก็ไม่รู้จักว่าจะทำคลิปอะไรนะ ก็เลย เออ คิดว่า เอ้ย เราก็ ชอบดูไททันก็โหลดเกมไททันมาเล่นเลยดี เออ แล้วก็แคปไปนี่มาเลยก็ ก็มาแคปเลยนะฮะ อ่า ส่วนตัวแล้วละครของผมนะ คือสิ่งที่ผมชอบคือในไอ้ของไททันคือผมเนี่ยฮะ หัวมันนี่แหละ <laughs> ที่ผมรอบที่ผมเล่นอยู่เนี่ย หัวมันนะมันน่ารักนะฮะ นะฮะ มันบ้าๆบอๆเหมือนผมเลยนะ ผมชอบนะ สไตล์แบบนี้ผู้หญิงแบบนี้เลยนะฮะ ก็ ก็ไว้เจอต่อ คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ก็บ๊ายบายอ่ะ โอเคก็สวัสดีครับนะฮะ ก็ ฝาก channel ด้วยกันนะ อาจจะอยู่กับพวกคุณตลอดไปหรือไม่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันต่อ part part อะไรอีกอะคลิปหน้าแล้วนะฮะ โอเคเราไปตรงนู้นกันดีกว่า อ้าวมึงยังไม่จบอีกนะ จบก็พอจบนะฮะ โอเคบ๊ายบายฮะ เย้ไททันมาไงมาจบกัน มาจบกัน มามาจบกัน เรามาจบกัน เอามาจบกัน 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 บ๊ายบาย เออจูเออ เออ โอ้ เย้บ๊ายบาย เอี้ยตาย อ้าว โอเคบ๊ายบาย ต้องจะมาอีกเหรอเนี่ย ไททัน เหลือแต่แขนให้กูเนี่ยนะ นี่ดอก ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย เย้